สวัสดีครับ วันนี้เรามาเข้า Toyota REVO เลือกเอเชียครับ Toyota ครับ กดตกลง ตัวนี้จะเป็นเวอร์ชัน สี่สิบเก้าจุดเก้าศูนย์ เลือก สิบหก พินครับ เลือกปีครับ ไม่มีสมาร์ทการ์ด รายละเอียดรถครับ คันนี้จะวิ่งมาประมาณ สองแสน กว่าโล กดตกลง อันนี้เดี๋ยวเราจะเช็คทั้งระบบ เข้า Health Report ครับ ถ้าเจอโค้ดจะขึ้นตัวแดง อันนี้จะเจอโค้ด เอ บี เอส หนึ่งตัวครับ แล้วก็ เอส อาร์ เอส หนึ่งตัวเป็นถุงลมนิรภัย คันนี้เดี๋ยวเราไปเข้า เอ บี เอส กันเป็นแนวทางการซ่อมครับ เข้า Google เราจะสามารถเลือกรูปหรือเป็นวิดีโอได้ กดย้อนกลับครับ จะเข้าถุงลมนิรภัยกัน อ่านี่แนวทางการซ่อม คันนี้เขาลืม ไปล้างแอร์มา ลืมประกอบ สาย ถุงลมนิรภัยมา ลืมเสียบมาครับ อันนี้เราจะผมอันนี้ทำการซ่อมเรียบร้อยแล้ว เราจะกดเคลียร์โค้ดครับ เคลียร์โค้ดครับ เคลียร์เสร็จก็ไม่มีโค้ด error แล้วครับ เราจะเข้า Data เครื่องกัน มามาดูค่าสด มาดูค่าหัวฉีดกันครับ เราเลือกแรงดันรางนะครับ Common Rail Pressure ครับ แล้วก็ Cool Temp ครับ Coolant Temp แล้วก็ เลือกหัวฉีดครับ กดโอเคครับ อันนี้จะเป็นค่าหัวฉีดของแต่ละหัว กดแปลภาษาครับ เปลี่ยนเป็นกราฟได้ กดย้อนกลับครับ เราเข้า Actuation Test ครับ เดี๋ยวเราไปตัดสูบกัน เดี๋ยวเราเอาไปเอารอบเครื่องเข้ามารวบด้วยกัน เลือก Data รอบเครื่องครับ ตัว REVO นี่จะไม่เหมือน Vigo ครับ เวลาตัดสูบรอบจะไม่ค่อยตก อ่ะสูบที่หนึ่งครับ เดี๋ยวกดตัดนะครับ ตัดครับ อ๋อนะครับ รอบจะไม่ค่อยตกอาจจะชดเชยรอบได้ดี กดย้อนกลับครับ สูบที่สี่ครับ กดตัดสูบครับ จะตกมานิดเดียวแล้วก็ขึ้น มันชดเชยรอบได้ดีกว่าตัววีโก้ เลือกตัดสูบได้ครับจะเลือกสูบไหนก็ได้ กดย้อนกลับครับ เราเข้าไปดูใน Special Function กัน เป็นกล่อง ก็ลงป้อนเล็กวินได้ครับ Learning ค่าต่างๆได้ ดูค่าพวก Pilot พวกหัวฉีดต่างๆได้